เหมราช บทที่สิบสี่ ขจารินปรือเปลือกตาขึ้นด้วยความลำบากหล่อนคงนอนหลับไปนานจนเปลือกตาหนักอึ้งเบิกแทบไม่ไหว แต่อย่างไรก็ตามร่างกายเบาขึ้นไม่ปวดเมื่อยครั่นเนื้อครั่นตัวทั้งไม่หนาวสั่นเหมือนที่เคยเป็น อาการเจ็บทรวงอกก็เบาบางลงจนไม่ต้องทุกข์ทรมานอีก ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ขจารินได้ยินเสียงถามแขนซ้ายถูกสัมผัสที่ข้อมือด้านในเรื่อยมาจนถึงข้อพับข้อศอกพร้อมกับเสียงบ่น หาเส้นเลือดไม่เจอเลย จะทำไมน่ะ หล่อนร้องเสียงหลงแต่ไม่ทันเพราะรู้สึกเสียวแปลบขึ้นมาก่อน อากงเขาฉีดยาหนูอีกแล้ว ไม่เป็นไรน่าไม่เห็นเจ็บเลยมดกัดยังเจ็บกว่าอีก ได้ไงได้ไงอากงไม่ได้เป็นคนถูกฉีดสักหน่อยทำไมรู้ ก็ซุงเกี้ยโดนฉีดก็เหมือนอากงโดนไปด้วยซุงเกี้ยเป็นหลานอากงหลานเจ็บตาก็ต้องเจ็บด้วยนะสิ ขี้โกงขี้โกงอากงไม่เจ็บสักหน่อยหนูต่างหากเห็นไหมเห็นไหมเข็มเบ้อเร่อเลยเขาไม่เอาออกด้วยเข็มมันติดอยู่กับสายนั่นและสายนั่นก็ต่อออกมาจากขวด เขาเรียกขวดน้ำเกลือเป็นไงตอนนี้ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมประเดี๋ยวจะสบายขึ้นมากกว่านี้ยาในขวดจะทำให้หายไข้และนอนหลับสบาย นอนเสียนะซุงเกี้ยอากงจะนั่งเป็นเพื่อน นั่งตรงนี้นะคะอย่าไปไหนนะคะหนูตื่นขึ้นมาจะคุยกับอากงเป็นคนแรกเลยหนูคิดถึงอากงมากมากที่สุดในโลกเลย อากงก็เหมือนกันหลับเสียลูกหลับเสีย ขจารินถอนใจยาวยิ้มด้วยความสุขลงมีอากงอยู่ใกล้นั่งจับมือให้กำลังใจอยู่อย่างนี้ต่อให้ถูกฉีดยาสิบเข็มหล่อนก็ยอม อาจารย์คงคิดถึงพี่พิษมากถึงกับเพ้อเทียวนะน่าสงสารจริง เจ้าสัวมองร่างผอมบางแทบจะติดกับฟูกด้วยความเวทนาหลานสาวของเพื่อนเก่าที่ตกเป็นเหยื่อบุญคุณความแค้นจนต้องจบชีวิตอย่างน่าสังเวชเจ้าสัวไม่นึกไม่ฝันว่าจะต้องมาพบหล่อนในสภาพเช่นนี้ หมอบอกอาจารย์ไม่เป็นอะไรแน่ใช่ไหม เจ้าสัวยังคงถามย้ำเพื่อความแน่ใจทั้งที่นั่งรถเข็นก็ยังชะเง้อมองด้วยความห่วงใยท่วมท้นส่วนเขานั้นยืนชิดติดเตียงมือข้างหนึ่งถูกหล่อนกุมเอาไว้ไม่ยอมปล่อย อาจารย์คิดว่าเจ้าเป็นตาเขายอมน้องหน่อยนะลูก ถึงไม่บอกเขาก็ไม่อาจทำให้หล่อนผิดหวังเพราะหล่อนเริ่มมีอาการดีขึ้นความร้อนที่สัมผัสผ่านมือนุ่มๆคลายลงเหลือเพียงรุมๆและผิวหน้าเริ่มมีเลือดฝาดไม่ขาวจนเกือบเขียวเหมือนแรกมา หล่อนไม่รู้หรอกว่าทำให้เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูกไปเหมือนกัน เขาบีบมือหล่อนเบาๆเป็นการให้กำลังใจ ถึงไม่ใช่หลานสาวอากูเขาก็ต้องช่วยอยู่แล้วยิ่งมารู้เดี๋ยวนี้ว่าหล่อนไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นญาติสนิทของคนที่ต้องตายเพื่อพ่อของเขาทำไมปุรณินจึงจะยอมหล่อนไม่ได้ ระหว่างที่ขจารินยังอยู่ในห้องฉุกเฉินเขาเองเป็นคนติดต่อหาห้องพิเศษไว้ให้ ทุกคนอาจคิดเพียงว่าเขามีน้ำใจแต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาทำไปเพราะสำนึกในความผิดของตัวเองขจารินอาจไม่เจ็บป่วยถึงเพียงนี้ถ้าเขาสั่งเรือเร็วให้ย้อนกลับไปส่งหล่อนที่เรือใหญ่เพื่อที่หล่อนจะได้ไม่ต้องตากลมตากฝนฝ่าอากาศหนาวเหน็บมากับเขา ขอโทษนะแจนฉันไม่ได้ตั้งใจเลย เขาได้แต่พูดกับหล่อนอยู่ในใจอยากให้หล่อนรับกระแสจิตที่ถ่ายทอดไปถึงแต่ขจารินยังคงนอนเงียบและเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวเพราะกลัวหล่อนตกใจจนขวัญเสีย เมื่อยไหมมานั่งก่อนสิ ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากให้เขาตกใจตื่น ขนาดพูดเสียเบาแต่ขจารินยังสะดุ้งหล่อนถอนใจยาวทั้งที่ยังหลับปล่อยมือจากเขาพลิกตัวกลับอีกด้านขดตัวแล้วซุกมือไว้ใต้คาง ตัวไม่ร้อนแล้วครับอาปา ดีเขาจะได้หายไวๆ เออทำไมถึงไม่หาพยาบาลพิเศษมาคอยดูเขาหน่อยล่ะตื่นขึ้นมาดึกๆไม่เห็นใครเขาอาจจะกลัว ผมบอกหัวหน้าตึกแล้วเขาคงกำลังติดต่ออยู่แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรประเดี๋ยวคงมาส่งข่าวว่าได้เรื่องยังไงอาปากลับบ้านก่อนไหมครับจะได้พักผ่อน แล้วเจ้าล่ะ ผมอาจรอดูเขาให้แน่ใจเสียก่อนว่าไม่มีไข้ขึ้นสูงเหมือนอย่างเก่าไม่เช่นนั้นแล้วกลับไปคงเป็นห่วงอยู่อีก อาปาก็คิดเหมือนกัน หลานเขาทั้งคนเป็นอะไรไปวิญญาณพิพิธไม่ต้องไปผุดไปเกิดกันแน่เจ้าอยู่อาปาก็จะอยู่ด้วยรอให้อาแจนตื่นเสียก่อน แล้วนั่นจะไปไหนล่ะ ไปบอกคนขับรถให้กลับไปก่อนเราสองคนสะดวกเมื่อไหร่เรียกแท็กซี่ไปกันเองก็แล้วกันนะครับ เมื่อออกมาข้างนอกปุรณินพยายามโทรเข้ามือถือซินเทียแต่หล่อนไม่เปิดเครื่องรับเขาจึงโทรไปทิ้งข้อความไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของหล่อนเป็นใจความสั้นๆเพื่อไม่ให้กังวลขจารินยังพักอยู่กับผมไม่ต้องห่วงช่วยลางานต่อให้ด้วย ลีเมยกมือเท้าสะเอวไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกียมบอกว่าทั้งเจ้าสัวและปุรณินยังไม่กลับบ้าน แล้วเขาสั่งให้กลับไปรับหรือเปล่า เห็นบอกว่าจะกลับแท็กซี่เอง เกียมตอบสั้นๆก่อนเดินกลับออกไปเขาทำหน้าที่ถูกต้องด้วยการมารายงานนายหญิงของบ้านให้รับรู้เรื่องราวส่วนใครจะเป็นอะไรนอกเหนือจากนั้นเขาไม่ยอมรับรู้ฟังแล้วรู้สึกแปลกไหมแกนางคนนั้นมันสำคัญมากขณะที่ทั้งพ่อและลูกต้องคอยอยู่ประคบประหงมเชียวหรือ มันชักจะไม่ได้เรื่องใหญ่แล้วเพราะตั้งแต่ไอ้หมอนั่นกลับมา เจ้าสัวก็ใจอ่อนยอมฟังมันอยู่คนเดียวฉันคิดว่าฉันน่าจะพูดอะไรเสียบ้างแล้ว คุณจะพูดอะไร ซกเตียงถามขรึมๆ เจ้าสัวยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ถ้าหากพูดผิดดีไม่ดีเจ้าสัวจะโกรธเอาได้เรื่องของเสี่ยเล็กเชื่อฉันสักครั้งเถิดอย่าไปตอแหย่เขานักเลยต่างคนต่างอยู่จะดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย แกบังอาจสอนฉัน ฉันไม่อยากให้บ้านร้อนเป็นไฟต่างหากถ้าเด็กคนนั้นกลายเป็นคนสำคัญขึ้นมาทั้งเจ้าสัวและเสี่ยเล็กจะต้องโกรธคุณที่ย้ายเขาออกจากห้องนั้นตามอำเภอใจ คุณก็รู้ตึกซีกนั้นเป็นบ้านของเสี่ยเล็กเขาเคยพูดว่าไม่ต้องการให้ใครเข้าไปยุ่ง แต่ฉันจะยุ่งสักอย่าง หล่อนพูดอย่างถือดีมันโกรธก็ยิ่งดีมันจะได้หายตัวไปจากบ้านนี้อีกสามสี่ปีเหมือนคราวก่อนทีนี้แหละฉันจะทำให้มันกลับเข้ามาอีกไม่ได้ทีเดียว ซกเตียงไม่เข้าใจ บางคนคนมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอคอยแต่จะอิจฉาริษยาและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทรัพย์สินเพิ่มพูนโดยไม่คิดสักนิดหนึ่งว่า สิ่งนั้นจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นใดบ้าง ซกเตียงว่าลีเมมีพร้อมทุกอย่างหากหล่อนยังวิตกจริตกลัวว่าจะยังไม่พอมันอาจเป็นเพราะในอดีตกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการหล่อนต้องต่อสู้ทุกวิถีทางจนกลายเป็นความกลัวลึกๆฝังอยู่ในใจ ซกเตียงเสียอีกผู้หญิงโง่ๆทึ่มๆอย่างที่ลีเมชอบว่าหล่อนต่างหากที่รู้จักความหมายว่าพอคืออะไร ชีวิตฉันเมื่อหมดลูกก็เหลือแต่ตัวฉันคิดว่าไม่มีอะไรอีกแล้วแต่คุณกลับฉุดฉันขึ้นมาให้ที่พักพิงให้ข้าวให้น้ำฉันก็เลยบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้มีแต่ตัวแต่ฉันยังมีคุณอีกคนหนึ่งที่ฉันพูดทุกอย่างเพราะฉันเป็นห่วงคุณ ซกเตียงพูดยาวๆน้ำเสียงแห้งแล้งไม่มีชีวิตชีวาเหมือนอย่างเคยแต่คำพูดนั้นสะกดความอวดดีของลีเมได้อย่างชะงัด ซกเตียงประจบใครไม่เป็นหล่อนเหมือนหุ่นยนต์ที่มีชีวิตและชีวิตนั้นลีเมเป็นผู้ให้ ฉันรู้ว่าแกห่วงแต่ทำไมต้องห่วงแกกลัวหรือว่าวันหนึ่งเจ้าสัวเขาจะรู้ความจริงและเฉดหัวฉันออกไปจากที่นี่ มันก็เป็นไปได้ไม่ใช่หรือคุณ เราทำอะไรลงไป บางทีสิ่งนั้นก็อาจย้อนมาหาตัวเราก็ได้ คุณดุฉันแต่ฉันก็ไม่กลัวเจ้าสัวไม่เคยดุฉันแต่ฉันกลัว บอกไม่ถูกว่าเขามีอะไรในตัว ฉันว่าเขารู้ทุกอย่าง แม้แต่เรื่องอาคังงั้นหรือ เสียงลีเมแผ่วเบาราวกระซิบซกเตียงนิ่งแล้วหล่อนก็สั่นหน้า ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่หากฉันเป็นคุณเท่าที่มีอยู่แค่นี้ก็มากโขแล้วคุณมีโรงงานทำเครื่องประดับทำน้ำหอมและร้านปลีกย่อยที่บางแห่งเจ้าสัวก็อาจไม่รู้คุณทำไมไม่วางมือเสีย ไปใช้ชีวิตเรียบง่ายกับคนที่คุณรักอย่างเปิดเผย จะดีกว่าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้คราคาซังอย่างนี้ แกคิดว่าฉันจะโง่ถึงขนาดปล่อยให้ปุรณินชุบมือเปิบเอาไปหมดงั้นหรือ หล่อนทำท่าเหมือนจะเข้าใจได้เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นก็กลับไปเป็นลีเมที่ไม่เคยพอคนเดิมซกเตียงถอนใจเบาๆฉันไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ซกเตียงออกมาข้างนอก ยิ่งนานวันความปรารถนาของลีเมก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นทุกทีจนไม่มีใครสามารถพูดให้หล่อนเข้าใจได้หล่อนพยายามสร้างอาณาจักรให้ตัวเองอาณาจักรที่แผ่ขยายไม่มีวันจบ เกียม ซกเตียงร้องเรียกเมื่อเห็นหลังคนรับใช้หนุ่มอยู่ไวๆ ทำไมเจ้าสัวไม่กลับมาด้วยล่ะ หล่อนถามในฐานะของคนที่อยู่ระดับเดียวกันทำให้อีกฝ่ายเต็มใจที่จะตอบ คงอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยเล็ก แล้วเด็กคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ใบหน้าเกียมมีรอยยิ้มบางๆ เขาโตแล้วนะ เธอหน้าโตกว่าคุณคังหน่อยเดียวเท่านั้น ดีขึ้นไม่มีอันตรายแล้วเจ๊รู้ไหมเขาเป็นหลานคุณพิพิธเจ้าสัวจำได้ ฮือ ซกเตียงพยักหน้า ถึงได้ตกอกตกใจกันใหญ่เท่านั้นแหละเกียมนี่จะไปดูเขาจัดห้องว่าเรียบร้อยหรือยัง เออได้ข่าวว่าคุณริวให้จัดห้องไว้รับคนใหม่หรือถามจริงๆเถอะเรื่องนี้เสี่ยเล็กรู้หรือยัง ไม่รู้ ตอบสั้นๆนายสั่งมาเราก็มีหน้าที่ทำ เดี๋ยวก็ได้เกิดเรื่องหรอกทำไมคุณริวชอบไปยุ่งกับเสี่ยเล็กนักก็ไม่รู้แล้วคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะถ้าเขากลับจากโรงพยาบาลจะให้เขาไปอยู่ที่ไหน ฉันเตรียมห้องใกล้ๆคุณคังไว้แล้วไม่แน่เขาอาจจะชอบอยู่ห้องใหม่มากกว่าก็ได้ คุณริวนี่ก็แปลกชอบทำเรื่องเสี่ยงๆอยู่เรื่อยวันก่อนเห็นเฮียสงบอกว่ารับคนงานเม็กซิกันเข้ามาทำไร่ที่ปลูกดอกไม้อีกสิบกว่าคนพวกนี้เข้าทางชายแดนทั้งนั้นคนในนี้มีก็ไม่จ้างกลัวค่าแรงแพงรวยล้นฟ้ายังกลัวอีกหากเจ้าสัวรู้แล้วก็อย่าให้บอกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น จริงหรือเกียม ซกเตียงชะงักที่ว่าจะไปเลยต้องหยุดยืนสอบถามต่อ คุณริวยังทำอย่างนี้อีกหรือไหนว่าเลิกแล้วอันตรายจะตายถ้าหากถูกจับได้ โดนปรับน่ะไม่เท่าไรแต่จะถูกคดีความเข้าคุกด้วยนี่สิ ก็บอกแล้วว่าคุณริวชอบเล่นเรื่องเสี่ยงๆมันถึงใจดี ผู้พูดกล่าวอย่างไม่อดออมเพราะอยู่ใกล้จนเห็นพฤติกรรมหลายประการที่เกิดขึ้นเสมอลีเมไม่ต้องการจ้างคนงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะค่าแรงสูงโดยเฉพาะคนงานในไร่ดอกไม้แถบเดสเคนโซที่จะต้องป้อนดอกไม้เข้าโรงงานทำน้ำหอมเกียมเล่าต่อไปว่า คุณริวสั่งพวกนายหน้าเม็กซิกันที่พาคนเข้า เพราะตีหัวหน้าอยู่ติดชายแดนเมืองที่เราอยู่พอดีไอ้พวกนั้นอยากเข้ามาหาเงินในนี้ถึงค่าจ้างถูกแต่คิดเป็นเงินมันก็เรียกว่ามากมายมหาศาลมันยอมเดินเข้าป่า หกเจ็ด ชั่วโมงรอโอกาสวิ่งเข้ามาแล้วมาขึ้นรถบรรทุกผลไม้ผ่านด่านอีกตั้งหลายด่านตายจริงแล้วไม่ถูกจับกันบ้างหรือ ทำไมจะไม่มีไอ้ที่ถูกจับก็ส่งกลับไปมันก็หาโอกาสมาใหม่แต่บางทีก็รถคว่ำตายกันเป็นเบื่อที่รอดก็โชคดีไปอย่างพวกที่เพิ่งมาไงเฮียซงบอกว่าคุณริวจ่ายหัวละตั้งสี่พันเหรียญ ตายจริงทำไมมันมากมายอย่างนั้นล่ะ ฟังดูว่ามากแต่ถ้าคิดดูตามระยะยาวคุณริวก็จะได้กำไรเพราะค่าจ้างแรงแค่ครึ่งเดียวต่อชั่วโมงแถมยังจ่ายสดไม่เสียภาษีอีกเจ้านายเราเก่งจะตายไป เกียมหัวเราะในลำคอก่อนเดินแยกจากไปปล่อยให้ซกเตียงยืนใจหายใจคว่ำอยู่คนเดียว ปาลวีคาดว่าปุรณินคงรอหล่อนอยู่ที่บ้าน หากแต่เมื่อมาถึงกลับมองไม่เห็นแม้แต่เงาของเขาสาวใช้เชื้อสายสเปนิชในยูนิฟอร์มดำขาวเป็นผู้พาหล่อนไปยังห้องรับรอง โอ อาร์ ซึ่งมีสตรีผู้หนึ่งรอรับหล่อนอยู่แล้ว คุณปาลวีเรายินดีต้อนรับ ปาลวีประมาณอายุสตรีผู้นั้นไม่ถูกเพราะใบหน้าและทรวดทรงองค์เอวที่งดงามหาที่ติมิได้ หล่อนไม่สูงมากแต่เรือนร่างโปร่งบางในชุดเรียบสีครึมแต่มีสง่าภาคภูมิและแม้ว่าหล่อนจะพูดภาษาไทยชัดเจนแต่รูปหน้าและสีผิวขาวผุดพองบอกให้รู้ว่าหล่อนมีเชื้อสายชาวจีนปลวีรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อฝ่ายนั้นยื่นมือให้ตามธรรมเนียมตะวันตกขณะเดียวกับที่ในตารูปรีจ้องจับอย่างสำรวจตรวจราก่อนที่ริมฝีปากสีสดจะเผยอยิ้ม คุณเป็นคนที่สวยมาก ประโยคที่ตามมาเป็นภาษาอังกฤษปลวีจึงต้องตอบกลับด้วยภาษาเดียวกันอย่างว่องไว ดิฉันน่าจะเป็นคนที่กล่าวประโยคนั้นมากกว่า ลีเมหัวเราะเบาๆคุณเป็นคนเก่งมีไหวพริบและฉลาดสมกับที่เป็นเลขาของปุรณินอ๋อฉันชื่อลีเมเป็นแม่เลี้ยงของเขา ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รู้จักคุณลีเม ตอนนี้ปุรณินไม่อยู่บ้านเขาอยู่ที่โรงพยาบาลกับคุณพ่อของเขาแต่อีกไม่นานก็คงกลับเราเตรียมห้องไว้ให้คุณแล้วอยู่ติดกับห้องของปุรณินคุณอยากไปพักผ่อนที่ห้องก่อนไหมหรือถ้าไม่เหนื่อยนักเราจะทานน้ำชากันที่ห้องนี้ก่อนก็ได้จะได้ทำความรู้จักกันด้วย ปลวีใช้เวลาคิดเพียงเล็กน้อยผู้หญิงคนนี้ท่าทางมีอำนาจวาจาของหล่อนคือคำสั่งในตัวเพื่อให้ปลวีไม่ต้องปฏิเสธ ดีเหมือนกันค่ะ ลีเมพยักหน้าแล้วหันไปทางหญิงรับใช้ที่ยังคงยืนรอคำสั่งอยู่ มาเรียยกกระเป๋าเดินทางคุณปลวีไปไว้ที่ห้องแล้วบอกซกเตียงว่าฉันขอน้ำชาสองที่ในห้องนี้ ค่ะคุณริว เชิญนั่งสิคุณ ขอบคุณค่ะ ปลวีแอบสูดลมหายใจลึกๆหล่อนเป็นห่วงปุรณินและอยากรู้ว่าเขาไปโรงพยาบาลเพราะอะไร ปุรณินไม่ได้เป็นอะไรหรอก ลีเมพูดราวกับอ่านใจปลวีได้หล่อนนั่งยืดตัวเป็นสง่าสูทสีครึมเมื่อตัดกับสีทองของผ้าบุเก้าอี้หลุย ทำให้เห็นชัดว่ามันคือสีม่วงเข้มจนเกือบเป็นดำ ลีเมสวมสร้อยไข่มุกเส้นเดียวไม่ใส่ต่างหูหากนิ้วนางข้างซ้ายมีแหวนเพชรเม็ดเดียวซึ่งปลวีประมาณได้ว่าไม่น้อยกว่าสิบกะรัต น้ำขาวพร่างหล่อนช่างสวยเกินกว่าจะเป็นแม่เลี้ยงของปุรณินและดูเหมือนว่าเขาไม่เคยเอ่ยถึงหล่อนด้วยซ้ำไป เขาพาผู้หญิงคนที่มากับเขาเมื่อคืนก่อนไปโรงพยาบาล เห็นว่าไม่สบายตัวร้อนไข้ไม่ลดเลยคงกลัวว่าจะเป็นปอดบวมกระมังฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขานักหรอก เออคุณรู้จักเขาใช่ไหมล่ะ สีหน้าปลวีกระด้างขึ้นมาทันทีแต่ไม่อาจพ้นความสังเกตของลีเมไปได้หล่อนนึกยิ้มอยู่ในใจเมื่อปลวีตอบทันทีว่า ไม่รู้จักค่ะ ก็น่าแปลกเหมือนกันนะคุณเป็นเลขาของปุรณินคุณน่าจะรู้จักแขกทุกคนของเขาแต่ทำไมถึงไม่รู้จักเด็กคนนี้เพราะดูท่าทางปุรณินเขาห่วงอยู่ไม่น้อยเลย ลีเมกล่าวเสียซื่อซ่อนความสมใจไว้มิดชิดเพราะอีกฝ่ายแม้จะสงบสำรวมแต่ด้วยความที่ยังไม่มีชั้นเชิงมากมายทำให้เปิดเผยอารมณ์ไม่พอใจออกมาให้ลีเมเห็นเต็มตา แต่ถึงอย่างไรลีเมก็ต้องยอมรับว่าหล่อนเป็นคนสวยจับตาทีเดียว ดิฉันหมายความว่าไม่มีใครแนะนำเราเป็นทางการเพียงแต่ได้คุยกันสองสามประโยคเท่านั้นเช่นนี้คงไม่เรียกว่าเรารู้จักกันหรอกนะคะ อ๋อไม่หรอกเพียงแต่ฉันมีความรู้สึกว่าคนที่ควรมากับปุรณินน่าจะเป็นคุณมากกว่าเด็กคนนั้นต่างหาก ปลวีฝืนยิ้มลีเมพูดถูกเพราะหล่อนเองก็ยังคงตำหนิตัวเองอยู่ตลอดเวลาที่มีน้ำใจกับคนแปลกหน้าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ปลวีจะไม่เสียเวลาคุยกับผู้หญิงคนนั้น ทั้งจะไม่หยิบยื่นเสื้อคลุมที่ปุรณินจงใจคลุมให้ด้วยมือของเขาเองมันคล้ายกับว่าปลวีผลักไสปุรณินให้เป็นของคนอื่นเสียเช่นนั้น เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยค่ะ อธิบายสั้นๆและเพื่อไม่ให้ลีเมคิดว่าหล่อนไม่มีน้ำใจปลวีจึงถามว่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคะเห็นคนรถ ปุรณินไล่ให้เขากลับมาก่อนบอกว่าไม่มีอันตรายแล้วแต่หมอยังไม่ยอมให้กลับบ้าน ถ้าเช่นนั้นทำไมคุณปุรณินถึงต้องอยู่ที่นั่นอีก หล่อนถามคล้ายรำพึงกับตัวเองลีเมจึงตอบว่าไม่ใช่เขาอยู่คนเดียวพ่อของเขาก็อยู่ด้วยกันเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นหลานสาวเพื่อนรักเจ้าสัวก็เลยจะต้องอยู่ให้แน่ใจว่าเขาไม่เป็นอะไรแน่ๆว่าไปแล้วโลกมันก็กลมนะเพราะเขาลากผู้หญิงคนนั้นมาที่บ้านโดยไม่รู้ว่าหล่อนไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนี่จะเรียกว่าเป็นบุพเพสันนิวาสได้หรือไม่ ปรวีหน้าเผือด ความสุขยามนั่งมาในรถเมื่อนึกถึงว่าจะได้พบหน้าเขาในทันทีที่มาถึง เปลี่ยนเป็นความหนักอึ้งขึ้นมาแทน ทำไมทางชีวิตของหล่อนจึงต้องมีผู้หญิงคนนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง หล่อนไม่สวยเท่าปรวีนั่นเป็นของแน่ และอาจจะไม่มีความรู้เทียบเท่าอีก ความน่ารักของหล่อนมีเพียงหน้าใสๆตาโตกับรอยยิ้มกว้างจนเห็นลักยิ้ม แต่กระนั้นปุรณินก็ยังห่วงหล่อนมากกว่าปรวี ทันทีที่คิดได้ หญิงสาวเอ่ยถามลีเมโดยไม่อ้อมค้อมว่า คุณปุรณินอยู่โรงพยาบาล แล้วใครล่ะคะที่ส่งรถไปรับดิฉันมาที่นี่